เนื้องามเนื้อแน่น บอกเลยว่า บอกเลยว่าแบบ โอ้ยอะยืนมองกระซิบนะ <laughs> เนื้อมันแน่นเลยค่ะ มันจะอีกแบบนึงมันจะไม่กินหอมออกมานั่
รสชาติเนื้อแน่นดี
อร่อย
อร่อย
เอาไปน้ำแน่นี่
โอ้โปรโมทเลย
ผู้จัดการว่าเอาไปน้ำแน่คนเดียวเดี๋ยวนี้
ค่ะยุพาคนอิสานบ้านเฮานะคะมื้อนี้ยุพากับสิพามาเบิงเมล่อนเหลืองนะคะ มาเบิงเลยนะคะโรงเรือนเพิ่นนะคะ แล้วก็มาเบิงเมล่อนเหลืองกันนะคะ เมล่อนเหลืองนะคะ ฟาร์มเพิ่นก็จะเฮ็ดดีมากๆเลยนะคะ ข้างบนเขาก็จะอ้อมเป็นมุ้งนะคะเฮ็ดเป็นโรงเรือนอ้อมไปด้วยมุ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันว่าเมล่อนเหลืองนี่ ผิวเพิ่นเป็นแนวใดนะคะ ว่าผิวพรรณเพิ่นเป็นแนวใดนะคะ เบิ่งกันชัดๆเลยนะคะ ว่าผิวพรรณมันจะเกลี้ยงแห้งค่ะ อันนี้คือแบบเกษตรอินทรีย์นะคะ ก็จะปลูกแบบว่าไอ้บ่ให้แมลงบ่ฉีดยาฆ่าแมลงนะคะบ่ให้แมลงเข้ามาด้านบนก็จะเป็นมุ้งนะคะ เป็นมุ้งที่ที่ใส่ไว้นะคะ ก็คือบ่ให้แมลงศัตรูพืชเข้ามานะคะ เมล่อนเหลืองนี่ก็จะไป เปิดไอที่เวลาเฮาแกะเนื้อออกหรือว่าเฮาปอกเปลือกออกด้านในของเมล่อนเหลืองนี่ก็จะเป็นเนื้อสีเหลืองนะคะ ต้นหนึ่งนี่ก็จะมีประมาณหน่วยหนึ่งนะคะ เพราะว่าจะให้เหลือแค่หน่วยเดียวนะคะที่เอาไว้แนวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาย่างเบิ่งเรื่อยๆนะคะ ว่าเป็นจังไดกันแน่นะคะ สังเกตได้ก็คือว่าต้นหนึ่งก็จะมีอยู่หน่วยเดียวนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นแตงโมนะคะ แตงโมนี่ก็จะปลูกแบบว่าอินทรีย์กันนะคะ ก็จะใส่ไอ ไอ ตะข่ายไว้นะคะ หรือว่าใส่พะแยงบ้านเฮาที่เอิ่นกันว่าพะแยงนะคะ <laughs> หอยออนต้นเต็นไว้ลูกหนึ่งก็จะ โลละหกสิบบาทนะคะ ลูกใหญ่มากๆเลยนะคะ ต้นหนึ่งก็จะมีหน่วยหนึ่งคือกันนะคะ เกี่ยวกับเมลอนคล้ายๆกันนะคะ นะคะ เท่าที่เห็นนะคะ เดี๋ยวยุพาจะพายางเมืองเรื่อยๆนะคะ ย่างเมืองเรื่อยๆก็สิหอยอนต้นเต็นนะคะ หลังจากที่เก็บ ต้นมันออก คือเฮาเก็บลูกมันออกก็คือโนอ่าต้นเฮานี่ต้นของแตงโมก็จะโละเลยนะคะ โละออกจากไอ้พื้นดินเลยก็คือจะเป็นการปลูกใหม่ปลูกใหม่นะคะ ก็จะบ่ได้มีซ้ำซ้อนขึ้นมาอีกนะคะ เดี๋ยวพารีวิวเดินดูกันเลย เมล่อน เหลืองเหลืองการให้น้ำก็จะให้น้ำตามเวลานะคะ ตามเวลาที่เหมาะสม ใส่เพแยงไว้เลยนะคะ อ่อนต้นเอ็นเต็น ผิวพรรณดีมากๆเลยนะคะ บ่มีแมลงหรือว่าศัตรูพืชเข้ามาเกาะแกะเลยค่ะอู้ลูกนี่ ใหญ่แห้งเด้อพี่น้องเด้อ เห็นในกล่องอาจจะบ่ใหญ่เด้อค่ะแต่ว่า ถ้าย่อเบิ่งนี่โอ้ยน้ำหนักประมาณห้า ห้าโลน่าจะได้นะคะมีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย อยู่ภาคก็บ่เคย บ่เคยกินเบิ่งโลละหกสิบบาทนะคะหน่วยหนึ่งก็ตกประมาณหน่วยละสามร้อยนะคะบ่อยู่นะคะ หน่วยประมาณสามร้อยนะคะ ยังเมล่อนเหลืองเนี่ยก็จะ ก็จะประมาณหน่วยละ สองกิโลได้นะคะสองโลครึ่งโดยประมาณนะคะ น่าจะได้นะคะผิวสวยแห้งค่ะ ผิวนี่ไม่บ่มีแมลงมากัดมาอย่างเลยค่ะปอกออกนี่รับรองเลยหวานกรอบนะคะ สายพันธุ์นี้สุดยอดจริงๆค่ะสายพันธุ์เนี่ย ปลูกดีแห้งค่ะเฮ็ดดีแห้งเป็นระเบียบเรียบร้อยดีแห้งค่ะวันนี้ยุพากับพามาเลาะเบิงนะคะมีโอกาสได้มาแล้วก็คือพาพี่น้องได้เลาะเบิงนะคะว่าเพิ่นปลูกกันจังไดนะคะ หน่วยหนึ่งต้นหนึ่ง ถ้าเป็นบ้านเฮานี่ ปล่อยให้มันเกิดสนั่นสั่นสะเทือนเลยนะคะแต่ว่านี่เพิ่นก็คือเครือละต้นต้นละหน่วย <laughs> เสียดายแทนเนาะค่ะเนาะหน่วยอื่นก็ ถ้าบ่อันนี้เพิ่นก็คือเอาออกนะคะ ต้องเลือกหน่วยที่ดีไว้นะคะ เดี๋ยวเดินดูกันเลย เห็ดสวยงามมากๆอลังการงานสร้าง รีวิว ผลนะคะหน่วยหนึ่งฟังหนึ่งฟังผลก็มีด้วยค่ะอยู่ผ้าบ้านยางไปนะคะ ฟังนั้นก็จะเป็นไข่ๆกันนะคะเป็นเพยงเพยงใส่ลูกแตงโมไว้อย่างนี้นะคะน้ำก็จะให้แบบนี้นะคะเป็นสายน้ำหยดนะคะ ทำท่อเป็นสายน้ำหยดนะคะหอดเวลาก็คือเปิดน้ำใส่นะคะให้มันหยดตามเวลาที่เรากำหนดไว้นะคะ หน่วยนี้ก็ โดยประมาณนี้หน่วยนี้ประมาณ ห้าโลได้นะคะ น่าจะได้นะคะพี่น้อง นักแห้งค่ะใหญ่แห้ง จนในหอยเสือกไว้นะคะนี่ หอยเสือกไว้พุ่นนะคะ ทั้งคือพุ่น <laughs> ผิวพรรณโอ้ เสียงก้องแก้งก้องแก้งเลยนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะอยู่ผ้ากับผ้ายางมาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่ง ของด่านหนึ่งมุมหนึ่งคือกันอันนี้จะเป็นแตงโมที่ รู้สึกว่าจะเป็นคนละพันธุ์กับฝั่งนั้นนะคะเพราะว่าสีเพิ่นจะบ่คล้ายๆกันบ่คือกันนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นอีก อีกแบบหนึ่งนะคะเวลาที่เราปลูกแล้วก็คือว่าเราจะโละถิ่มอย่างที่ยุพาบอกนะคะ เดินดูกันเลยแตงโมเฮ็ดแบบนี้ก็ดีนะคะ ดีแล้วก็ได้ราคาดีมากๆเลยค่ะได้ราคาในการขายได้ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เจอกันใหม่ซ้ำนี้นะคะสำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมรับฟังจนจบท้ายคลิปนะคะสวัสดีค่ะ